สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เซ็ตตอนนี้ เด้งกลับขึ้นมาบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า อยู่แนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ พอดีเป๊ะๆเลยนะ ก็เป็น จุดที่แบบ วัดใจพอดีเลยอะนะ ถ้ามาแปะที่ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นี่คือจุดที่แบบวัดใจอะจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้อะนะครับ คือแบบ เออ เอาสิ เอาสิ อะไรเงี้ย Market Maker ค่อนข้าง โหดนะ เออ จะออกทางไหนก็ได้ คือทางไหนแบบออกแล้วได้เปรียบนี่เขาก็จะดันไปก่อน แล้วก็ นะ เหมือนเมื่อเช้าอ่ะ เหมือนเมื่อเช้าใช่ปะ เห็นคนแบบนี้เนี่ย คือเห็นคนลองเซ็ตห้าสิบมาเยอะไง เปิดโดดลงเลย เปิดกินให้มันหลุด stop loss อ่ะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเหมือนเดิม มองภาพไหม โคตรโหดนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โอเค นะครับ เซ็ต ก็ยังไม่ได้ เลวร้ายนะ เพราะว่า ยังยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ แนวต้านก็ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเค เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า อ่ะ K-Bank เรียบร้อย สามแดงนะ สามแดง แต่ยังไม่หลุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น ยังไม่หลุดก็ ถ้ายังไม่อยากขายก็ถือไว้ได้แหละนะ แต่ว่า แต่ว่า ก็ดูดีแล้วกัน นะครับ แนวรับ ถ้าหลุดแนวรับ แนวรับถัดไปคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ เออ ถ้าหลุดแนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ แนวรับถัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถามว่า อีกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะ ประมาณ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณรับดอดาวไหวก็ไม่เป็นไรอะไรนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีของรอแถวหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ รอแถวหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวถัดไป ฮาน่า โอ้โห ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทำไมรู้ป่ะ เพราะงบติดลบไง ประกาศออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ งบติดลบนะ quarter สี่ ก็ร่วงเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรเนี่ย เขารู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วเนี่ย เขารู้มาสักพักแล้วพอหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ร่วงยาวนะครับ สำหรับตัวฮาน่าใช่ไหม ถามว่าถึงแนวเรารอรับหรือยัง นี่ไง ผมมีทำมีแค่รายตัวไว้นะฮาร่านะ ก็รอแถวๆนี้แหละ สี่สิบแปด บาท สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ บาทแถวนี้นะ อ่า แล้วก็บริเวณแถวนี้นะ สามสิบสาม บาทถึง สามสิบห้า บาท รอรับแถวเนี้ยนะครับ ถ้าจะรับเข้านะ โอเค ถัดไป พี ที อี พี เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ทะลุหรือยัง ทะลุหรือยังแนวนี้ อ่ะ ทะลุแล้วแนว หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ทะลุแนว หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทไปแล้วนี่ คราวนี้แนวถัดไปที่เขาจะไปคือแนว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะสำหรับ พี ที ที อี พี แนวต้านนะครับ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ ถัดไป เอ โอ ที อ่ะ เอ โอ ที เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบหก บาทนะครับ อยากจะซื้อเขาก็ได้ ต้องเป็นสองเขียวก่อน สองเขียวอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะ เป็นสองเขียวนะสำหรับ เอ โอ ที คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ถัดไป ซี พี โอ ไม่อยากลง <laughs> เออ ไม่อยากลง ไม่อยากลงก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากลงไม่เป็นไร อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบหก บาทนะ ผ่าน หกสิบแปด บาทไปได้ แนวถัดไป เจ็ดสิบ บาทยี่สิบห้า ตังค์นะ แนวนี้นะ แนวนี้นะครับ เออ ถัดไป แบม ตัวนี้งบออกมาค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะ ตัวแบมนะครับ คิว สี่ ก็บวกอีก ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด แปดร้อย ล้าน เก้าร้อย ล้านนี่แหละนะ เขียวแรกนะครับ รอสองเขียวนะ ตัวแบม สองเขียวคือเท่าไหร่ สองเขียวคือ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์จะเป็นสองเขียวนะครับ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้านถัดไป ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะ มีโอกาสขึ้นไปนะ เพราะว่าลักษณะแบบนี้นะ เป็นตัว V เลยนะ เป็นตัว V เลยนะครับ ถัดไป ไอ วี แอล ไอ วี แอล หลุดเรียบร้อยแล้วนะ หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลุดเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสเป็นไซด์เวย์แบบนี้นะ ผมเปลี่ยนสีดีกว่า มองไม่ชัด นี่แบบนี้มีโอกาส sideway แบบนี้ ถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นแนวรับถัดไป สี่สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์นะ แนวต้าน สี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้วันที่หลุดวันแรกนะสำหรับตัว ไอ วี แอล นะ ยังไม่ต้องรีบซื้อนะสำหรับคนที่รอซื้อเขาก็ สี่สิบสองบาทยี่สิบห้า สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า แถวเนี้ย มารอแถวนี้นะครับ ถัดไป อี ที ซี อ่า ตัวนี้ขึ้นมาโหดมากนะครับ ทะลุ sideway นะ กรอบนี้ใช่ไหม ตอนแรกจะเป็นแนวแบบนี้ sideway น้อยแนวนี้นะ สองบาทสามแปดถึง <coughs> สามบาทแปดสิบสี่นะครับ แต่ว่าพวกนี่แท่งนี้เลยขึ้นมาแท่งใหญ่เลยนะครับ แท่งใหญ่เลย อืม มาพร้อมแรงซื้อแบบเยอะแยะมากมายนะ ถือว่าดีเยี่ยมเลย ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ จะเป็นบั้งไฟไว้เนี่ยตอนนี้ แนวต้านนะ อยู่ที่ สี่สิบหก บาท สี่สิบหก บาท แล้วก็ หก บาท สิบแปด สตางค์เลยนะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามบาทแปดสิบสี่ นะครับสำหรับตัว อี ที ซี นะ สวยดี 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 ถัดไป คอมเซเว่น อันนี้ คอมเซเว่น ก็สวยนะ ทะลุไหม อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ เพราะว่า เพราะว่าขึ้นไปทดสอบ แปดสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ไม่สามารถยืนเหนือได้แล้วโดนตบลงมานะ แบบนี้รอก่อนนะครับ รอก่อน รอให้เขายืนเหนือ แปดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หรือ make sure นี่ แปดสิบห้า บาทนะ ชัวร์ๆยืนเหนือ แปดสิบห้า บาท ดูดีกว่านะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นี่แหละนะ ตัวถัดไป มิน เออ ไม่ ไม่ ไม่เห็นเข้ามานานนะ ตัวนี้เป็นแนวโน้ม ยังเป็นแนวโน้ม sideway อยู่นะครับ sideway up นะ ในกรอบแบบนี้เห็นไหม แบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เอช เอ เปลี่ยนสี หมายถึงว่ามีมีโอกาสกลับตัวนะ รอสองเขียวนะ รอสองเขียว confirm นะครับ สองเขียว confirm ก็คือต้อง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตอนนี้คนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับสำหรับตัวมิ้นอ่ะก็เอาเป็นว่าครบถ้วนนะครับสำหรับคนที่ ติดฮาน่านะ คนที่ติดฮาน่าเนี่ยกลับไปย้อนดูคลิป วิแคะหุ้นรายตัวนะครับ ใน playlist วิแคะหุ้นรายตัวได้นะ มีฮาน่าไว้อยู่นะ เป็นแนวที่เรารอคือแนวแถวนี้แหละ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ บาท สามสิบสาม บาท สามสิบห้า บาทแถวนี้นะครับ เออ นะ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate เข้ามาที่บัญชีได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถ เป็นสมาชิก ที่ช่อง YouTube ได้นะ ก็จะมีการบ้านหุ้น ให้นะครับ ก็มีการบ้านหุ้นให้นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ